สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้อง ออกมาเลาะชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีพี่น้อง เย็นมีลมว่อยๆเนาะพี่น้องเนาะแต่เช้า ก็ถือว่าเป็นอากาศดีแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่ะ ฝนฟ้าก็คือสิบ่มีเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ ก็ ก่อนสิออกชมควายงามๆเป็นรายตัวก็ฝากในเด้อพี่น้องฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลเฮานำแน่พี่น้องนะครับผมอ่ะ แล้วก็ผู้ใดสนใจนะครับอุปกรณ์นะครับการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็ ฝากนะครับกดเข้าไปลิงก์ใต้คลิปบ้านสมหวังชาแนลนะครับทุกคลิปจะมีสินค้า อุปกรณ์การเลี้ยงวัวนะครับผมอาหารเสริมต่างๆของวัวนะพี่น้องเนาะ ไว้บริการพ่อแม่พี่น้องนะผู้ใดมีความจำเป็นแต่ต้องใส่เนาะพี่น้องเนาะก็ให้ สนับสนุนช่องของเราเนาะพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลก็สิได้ส่วนต่างเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ ไปออกพาชมควายงามๆมื้อนี้คือคักคือเก่าพี่น้องเบิ่งตลาด บ้านหนองแกชมภูบุตรคือคักคือเก่าพี่น้องนะครับผม อ่ะมาเบิ่ง ขออนุญาตเพิ่นเปิดคลิปงามๆกับควายงามๆพี่น้อง
ซื้อแม่ลูกมามาขุนน้ำผมเขาว่าทาง
โอ้ยพี่น้องคุณ
ซื้อแม่ลูกมามาขุนน้ำผม แยกลูกให้หมู
ควายงามเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ พี่น้องเบิ่งควายงามพี่น้องขออนุญาตครับโอ้ยแม่พันธุ์บักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งโอ
ลูกสิงโตครั้บ
ยลูกสิงโต
สายเพชรอุดร
เบิ่งเขาสายเพชรอุดรพี่น้องป้าโทวงเขาเพิ่นพี่น้อง เบิ่งหน้าหมอท้องชัดเจนต้นโตสูงเท่าใดฮึ
สูงร้อยสามเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าม่านเนาะท้องเนาะ
เพิ่งผสมครับ
พึ่งผสมโอ้ยพี่น้องเบิ่งต้นโตพึ่งผสม
ใช้สางอุดรครับ
บักพร้าวใหญ่ใส่สร้างอุดรไว้อืมใส่สร้างอุดรไว้ สาย เพชรอุดรใส่สร้างอุดรไว้เบิ่งถ่ายเพิ่นเครื่องเพิ่นบักใหญ่เลยพี่น้องต้นโตดีดีงามถ่ายเต็มโตได้เพิ่นเปิดเท่าใดฮึ
เปิดไปหกหมื่นเก้าครับ
หกสิบเก้าพี่น้องป้า ใหญ่เลยพี่น้องแม่บักใหญ่เบิ่งหน้าตาเบิ่งวงเขาพุ่นน่ะ
หาหมองผูกไว้สลาหน่อยก็ได้
เปิดหกสิบเก้าเนาะ
ครับผม
โอ้ยพี่น้อง
ขายกล้วยยังหวะกัน
อ่ะเบิ่งรายละเอียดดีๆพี่น้อง งามใหญ่พึ่งผสมไว้ใส่สร้างอุดรไว้เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่
ครับผม
ห้อยห้อยยังกะ
ไม่อีก
ห้อยเอกร้อยเอ็ดเท่าโอ้ยสุดยอดโอ้ตายตายตายอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อโอ้ยงามเนาะได้ควายใหญ่มาอ่ะอย่างต่อพี่น้องเปิดคลิปกับแม่บักใหญ่ไว้กับห้อยเอกร้อยเอ็ดพี่น้องพูดอ่ะงามของเพิ่นอีหลีผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ พี่น้องมื้อนี้เช้าๆได้บ้านส้มหวังเจ้าเนาะ นะครับพาพี่พาน้องมา ชมควายงามตาเช้ามื้อนี้ มีทุกสายเลยพี่น้องตลาดนัดชมภูบุตรร้อยเอ็ดมีทุกสายสายเหนือสายขุน สายควายเลี้ยงสายควายสวยงามพี่น้องเบิ่ง บ้านสมหวังชาแนลสิพาเลาะเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยสายเหนือทางพี่พี่น้อง มาเบิ่ง มื้อนี้ห้อยก้อยได้จังได๋มาคือโพดพี่น้องป้าโธ่ สวัสดีครับ ห้อยก้อยได้แม่บักใหญ่มาบาดนี้อุ้ยท้องบ่
เพิ่นหัวก็คลอดลูกได้สิบกว่ามื้อแล้ว
โอ้ หมายความว่า โอ้ยโอ้ยนั่นลูก <laughs> โอ้ย โอ้ยเพิ่นผูกห้อยก้อยมันคือเฮ็ดจังซี่เบิ่งติล่ะผูกลูกใส่แม่ผูกคอไว้เพิ่นว่า
แม่มันแล่นหนีไอ้ลูกมันแล่นหนี
ลูกลูกผู้บ่
ลูกแม่จ้ะลูกแม่
โอ้ลูกแม่ลูกแม่พี่น้อง อ๋อลูกแม่พี่น้องนะกำลังเหี่ยวอยู่มันคักๆห้อยก้อยมื้อนี้เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องป้าโธ่
แม่สูงร้อยสี่
แม่เป็นไงร้อยสี่สิบห้าความสูงเพิ่นพี่น้องอันนี้ลูกสาวเพิ่น รับรองว่าใหญ่บ่แพ้แม่กันแล้วกันเนาะ เปิดเท่าไหร่โคมนี่ห้อยก้อย
เปิดไว้แสนห้า
สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งแสนห้าหมื่นเด้พี่น้องห้อยก้อยเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่น ลูกสาวเหี่ยวบ่ทันสุดอยู่ <laughs> ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่นสายใด
สร้างอุดรเหรอ
สร้างอุดรปาดพี่น้องลูกสาวสร้างอุดรบ่แม่นธรรมดาแม่ใหญ่พ่อใหญ่เปิดไว้สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ เอาฝากเบอร์โทรให้ก่อนนี่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์เหรอ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้าห้อยก้อยร้อยเอ็ดพี่น้องทวัดบุรีเนาะเพิ่นได้แม่ลูกโคมงามๆมาแม่บักใหญ่ลูกงามๆของสร้างอุดร สิบห้าเพิ่นเปิดไว้อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อห้อยก้อยเด้อมันมานครับผม
ลูกมันสามหมื่นห้า
ว้ายโอ้ยสวัสดีครับอุ้ยพอสอนได้ควายงามมากพี่น้องเอ้ย
ครับสวัสดีครับพ่อครับผม ครับผม
มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นปาดโธ่ลูกสาวห้อยสอน
ครับ ลูกสาวสร้างอุดรไว้สามเดือนกว่าครับสามเดือนหน่อยๆครับ
ปา ดโธ่ลูกสาว พอสอนตัวนี้ <laughs> สมาโพดแต่
ครับ
งามเนาะ
เพิ่นซื้อดัมมี่ฮู้ครับ
โอ้ซื้อดัมมี่บุ้ยพี่น้อง
ครับผม เจ้าของเพิ่นเล่นดัมมี่อยู่มันลอยออก
<laughs> ว้าย
เพิ่นเลยตั้งชื่ออีดัมมี่ครับ
ปาดโธ่มีที่มาอีก
ครับ
<laughs> เบิ่งหางเพิ่นพี่น้อง
บ่มีหม่องตีแล้วครับ
บ่มีมันตีเนาะลูกสาวเพิ่นปาดโธ่
แม่นครับทั้งแม่ทั้งลูกเลย
แม่สดๆลูกแรกแม่ลูกแรกสดๆอยู่
แม่กับลูกแรก ครับผม ลูกตัวแรกครับ
เอ้ยพี่น้องอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่น ห้อยสอนไปคนมาจังไดคือโพดแต่ได้มางามคักมื้อนี้พี่น้อง
มันหลงมาจังไดบ่ครับพระเจ้าให้นำอยู่เดียวนี่
<laughs> โอ้ย
คือบ่มาบอกผม
<laughs> แม่มันสูงเท่าใด
แม่มันร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ร้อยสามสิบเอ็ดแต่ว่างามเนาะ
สามสิบบวก
ต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่งทีล่ะ
ครับหางครับ
หางงาม
ได้ทั้งแม่ทั้งลูกครับตัวนี้
เอ้ยพี่น้อง บ่มีบ่อนตี สุดยอดสุดยอด โอ้ยเพิ่นมีใบเกิดบ่
น้ำนม แม่นครับใบเกิดเพิ่น
โอ้นี่ใบเกิดอีนางอันนี้พี่น้องมาเบิ่ง นางงาม ชาลีฉายฟาร์มบานนี่พ่อเพิ่น
พอสร้างอุดร
โอ้สร้างอุดรปาดเพิ่นก็บอกแล้วสร้างอุดรมีใบเกิดมีเอกสารครบ
แม่พร้อมผสมครับก็ขึ้นรอบนึง
ลูกสาวสร้างอุดร อ๋อพ่อมาสมแล้ว
ครับผม
อุ้ยเอาพ่อสอนเปิดเท่าไหร่นี่
ห้องไว้แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าปาด
ส่งฟรีสองร้อยกิโล
ส่งฟรีสองร้อยกิโล
ครับผม
ลูกสร้างอุดรนี่พี่น้องแปดสิบห้าแม่งามงาม
สามเดือนกว่ายังซ้ำนี่กันหกเดือนน่ะขายแทนแม่ได้เลยครับ
เนาะ แม่นแล้วปุ้ยพี่น้องของพ่อสอนมื้อนี้ป้าโธ่สุดยอดสุดยอดโอ้
คำขวัญเพิ่นก็หลาย
สุดยอดเอาฝากเบอร์โทรพอสอน
ครับผม ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับ
หกหนึ่งเก้าเก้าพอสอนมุกดาหาร
ครับผม สอนมุกดาหารคือเก่า
เพิ่นได้แม่ลูกโคมงามๆมาฝากพี่ตอนน้องลูกสร้างอุดรแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้
อ้างเพิ่นก็ได้สีเพิ่นก็ดีครับ
งามเบิดทุกหม่องบ่มีบอลตีพุ่นอ่ะเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอดเอามันมาเด้อ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
อุ้ย ได้ของงามมามื้อนี้ <laughs> สุดยอดสุดยอด พี่น้อง มาเบิ่งอีกโคมหนึ่งพี่น้องนี่โคมนี่ก็งามพี่น้องอ้าวขออนุญาตครับ ลูกแม่บ่ ลูกแม่พี่น้องลูกสาว ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้อง สวยนี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ฮึ ร้อยสามสิบแปดท้องอ่างลางอยู่พี่น้อง
ทั้งพี่ทั้งพี่ เอาแม่ทั้งพี่
มันมาหาหมู <laughs> ลูกสาวเพิ่นงามเลยพี่น้อง ลูกสาวสวยลูกสาวสวย สีเหลืองอุ้ยหุ้ยเบิ่งถ่ายลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวงามนะครับผมแม่เพิ่นแม่เพิ่นท้องบ่ ท้องแล้วโอ้แม่เพิ่นท้องใส่ผู้ใดไว้หึ สร้างอุดรอุ้ยท้องกับสร้างอุดรอีกพี่น้องป้าโธ่ แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบแปดเด้อเนาะ ร้อยสามสิบแปดแม่เพิ่นสูงเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งรายละเอียด ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวของผู้ใดลูกสาวบัดนี้ ฮะ โอ้บิ๊กเบิร์ดพี่น้องลูกสาวบิ๊กเบิร์ดพี่น้อง อุ้ยงาม สามโคมอยู่ใกล้ๆกันมีแต่โคมงามเลยพี่น้องของห้อยก้อยของพอสอน บาดนี้ของห้อย ตั้ม ห้อยตั้ม ได้มาพี่น้อง เปิดบาดนี้ สิบสองเพิ่นเปิดไว้สิบสองแม่บักใหญ่ลูกใหญ่เด้พี่น้องลูกงาม เนาะเอ้าฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งแม่ลูกลูกแม่แม่ท้องแล้ว ซื้อสองได้สามได้พี่น้องสิบสองเนาะ สิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อได้อีกต่อรองได้อีกเพิ่นว่าพี่น้องงาม อุ้ยสามคมบ้านสมหวังชาแนลเปิดคลิปมามื้อนี้ มีแต่สุดยอดเลยพี่น้อง มีแต่โคมงามผู้ใดสนใจโคมใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ตามราคา ต่อรองได้ทุกตัวพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอันนี้บ้านสมหวังชาแนลหัวตะเข้ามานี่พี่น้อง หัวตะเข้ามานะครับผมโซนนอก เดี๋ยวสิเข้าไปโซนในไปขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำโซนในพี่น้อง โอ้ควายงามหลายมื้อนี้พี่น้อง อุ้ย แม่สาวน้อยนี่ก็งามพี่น้อง แม่สาวน้อย ขออนุญาตครับ แม่สาวน้อยเนาะตาแต้มแต้มจำชัดเจนหน้าหมอท่องพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นกว้าง ไหล่กว้างพี่น้องเปิดเท่าไหร่แม่สาวน้อยนี่ สามสิบห้าพี่น้องอุ้ยราคาต้นโตดีเด้อพี่น้องหน้าสวยต้นโตดีสีสันดีลูกกลมเนาะสายกลมเพิ่นพี่น้องงามสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เอาเบิ่งต้นโตดีพี่น้องอ่ะเบิ่งเต็มโต สวยสวยสวยพี่น้องสามสิบห้าราคาต่อรองได้จังหน่อยเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เพิ่นว่า อ่ะฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสาม
หกสาม
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เจ็ดสองสี่ครับ
เจ็ดสองสี่สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวน้อยสายกลมงามต้นโตดี บ่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยพี่น้องนี่เนาะสุดยอดรับประกันตำหนิเบิดทุกอย่างพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผมอุ้ยมื้อนี้ สายสวยงามพี่น้องอันนี้ตัวนึงมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง แม่สาวน้อยคือกัน ขออนุญาตครับ
อันเดียวกันครับ
อันเดียวกันโอ้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้ก็เปิดไว้สามหมื่นครับต่อรองได้ครับ
โอ้ตัวนี้สามหมื่นต่อรองได้ สีสันต้นโตบ่แพ้กันพี่น้องแต่ว่าราคา นะครับผมตัวนั้นสายมาดีกว่านะครับผมแต่ว่าต้นโตบ่แพ้กันสามสิบ สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบอร์เบิ่งหันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาสองแม่สาวน้อยพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม สองตัวงามทั้งสองตัวพี่น้องสามสิบห้า สามสิบเพิ่นเปิดไว้ เบอร์โทรเพิ่นฝากมาแล้วก็โทรมาต่อรองนะพี่น้องเนาะ ไปย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย แม่สาวน้อยขออนุญาตครับผม
อยากสิบห้าครับ
เท่าไหร่ก่อน
หมื่นห้าพันครับ
ว้ายพี่น้องสายบ้านๆหมื่นห้าพันแม่สาวน้อยอีหละว้ายตัวเดียวน้อยดึงไว้เออโอ
สมราคาครับบ่บ่อ้างหลาย
้ สมราคาเนาะสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เอ้ย
ต่อรองได้
โอ้ต่อรองได้อีกเพิ่นมาจากไสเฮ้อ
กล้วยพื้นบ้านจากจตุครับ
จตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดเฮาบ้านๆเฮาหมื่นห้าเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ย
ผู้มีเงินหน่อยก็ซื้อได้ครับ
เนาะซื้อไปเลี้ยงแพร่พันธุ์เป็น ควายแม่สาวน้อยเด้พี่น้อง
เขาครับ
นาเขาท่องดีนานาหมอท่องดีตนโตดีพี่น้อง
ตอบไปพ่ายไหมครับ
โอ้เพิ่นว่าแต่สนเข้าว่าแต่บ่ทันเปลี่ยนเข้าบันได อ้าวจากจตุรพัฒน์พิมานฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หกห้า
ห้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สอง
สอง
สองแล้วสี่เก้า
สี่เก้าพี่น้อง
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด โอเคพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม หอยพรศักดิ์ได้สายเหนือมามื้อนี้ อันหอยพรศักดิ์ได้สายเหนือมาบ่มื้อนี้
เนี่ยทั้งงามกับทั้งงามน้ำไฟเสียงครับ
โอ้ทางงามนะพอสิเสียง
อันนี้ก็รอคือกันครับ
อันรอคือกันทั้งสองตัวสายเผือกไล่ลายจังไดพ่อพรศักดิ์
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดสายเผือกเดี๋ยวพี่น้องพอหอยพรศักดิ์ได้มาสองตัวไล่ละสามสิบเจ็ดทอกันเลยเพิ่นว่าต้นโตกับทอกันแต่ว่าคนละสี โอ้ อาแฝดคนละฝาเพิ่นว่า <laughs> เผือกกับดำเพราะว่าสักได้มาโอ้โทษโทษครับโทษ
บ่มีจุดพ่อเม็ดครับ
บ่มีจุดพ่อเม็ดเพิ่นว่าเนาะ บักสายเผือกเออพอพันสายเผือกได้เลยนะโอ้กว้างพี่น้องต้นโตดีสูงร้อยสามสิบกว่าเนาะสามสิบบวกนี่สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้สองตัว
สี่ครับ
จึงจักหน่อยจะสิไปหาพอเสงเอาฝากเบอร์โทรพรศักดิ์
ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปด
เบอร์เก้ากับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด หกศูนย์ สองเจ็ดเก้าห้าพี่น้องไล่ละสามสิบเจ็ดหอยพรศักดิ์เลขาพอเสงพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม สายเผือกกับสายเนื้อพี่น้องสองตัว นะพี่น้อง อันใดมา เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องมื้อนี้มาแต่เช้าพี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมา ลัดหุงลัดแจ้งอยู่บ้านหนองแกพี่น้อง นะครับผมชมพู่บุตรร้อยเอ็ดเฮา เบิ่งบรรยากาศ ในห้อยเพิ่นก็มาแต่เช้ามาแต่คืนพุ่นละลางคนพี่น้องเพิ่นมาตอนกลางคืนเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คึกคักนะครับแต่เช้านะครับผม <laughs> โอ้ยพี่น้องควายงามหลายเด้พี่น้อง สิคอยไปเนาะพี่น้องเนาะคอยพาพี่พาน้องไปขออนุญาตเพิ่น หอยวุฒอยู่ทางไหนไปหาหอยวุฒก่อน สวัสดีครับหอยวุฒเป็นจังไดได้จังไดมามื้อนี้
มาคู่หนึ่งครับ
คู่หนึ่งแยกลูกมาทั้งสองตัวสายบ้านๆของหอยวุฒพี่น้องได้มาคู่หนึ่ง เบิ่งต้นโตเพิ่นสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่คือนี่
ประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวก
ก็ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยครับ
กับร้อยยี่สิบเจ็ดสองตัวตัวนี้งามพี่น้องต้นโตหน้าตา แข้งขาเบิ่งพี่น้อง อ้าวเหี่ยวขี่แล้วขี่แล้วมานแล้วหอยวุฒสิมานแล้วกำลังขี่ถ่ายทำปั๊บขี่ปั๊บโหลดมานแน่นอนเปิดเท่าใดบันตัวนี้
ว่าเปิดเบิดคู่นี่หาหมื่นเจ็ดครับ
อ๋อเพิ่นเปิดเป็นโคมห้าหมื่นเจ็ดสองตัวพี่น้อง ไล่ เพิ่นเปิดเป็นโคมคู่นี่ห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเป็นคู่เพิ่นว่าแย่ๆกันเพิ่นว่างามอยู่ได้พี่น้องต้นโตดีควายเพิ่นพี่น้องบ่ทันทองเนาะ ยังบ่ทันทองเพิ่งแยก ลูกมาทั้งสองตัวเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาควายบ้านๆเฮาแต่ว่าราคาพี่น้องห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เป็นตาสนใจเป็นตาต่อรองเอาฝากเบอร์โทรหอยวุฒิเนี่ย
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์หยังก่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
สี่เจ็ดสามสอง
สี่เจ็ดสามสองหอยวุฒิโพไซ อุบลราชธานีได้มาโคมหนึ่งเลยพี่น้องแต่ว่าเป็นโคมแยกลูกมาทั้งสองตัวห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้สองตัวพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาเด้อหอยวุฒิ อ่าอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางพี่น้อง ลูกไง โอ้พุ่น <laughs> พอเสียงกำลังยาก <laughs> อ่ะอย่างต่อพี่น้อง
กันว่าคือกับเมียสามเขาเด้อเสี่ยวเอ้ย
ยามเลย
เพิ่นยำกล้วยเอาหัก
เป็นยังไงก็แอลเป็นยังก็
เมียสามเขากันบ่ ยังสิว่าดี
โอ้ แอลเพิ่น
แล้วบ่ดีแล้วพนัก
แอลบ่ดีแล้วท่าน มาเบิ่งทางพี่พี่น้อง
ข้าคือไปมั่งเล่านี่เป็นหยังเงิน
อ่ะสวัสดีลูกขออนุญาตถ่ายทำแม่ลูกเด้เนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกแม่พี่น้องแม่ลูกลูกแม่เบิ่งวงเขาแม่เพิ่นพี่น้องป้าโทวงเขาเพิ่นพี่น้อง ต้นโตยาวยาวอาลาดแม่นี่พี่น้องต้นโตเบิ่ง สีสัน เบิ่งลูกสาวเพิ่นหลีอยู่เดี๋ยวลูกสาวก็มาลูกสาวงามเด้พี่น้องลูกสาวเพิ่นงามๆนี่ลูกสาวเพิ่นอยู่หลังแม่เดี๋ยวสิขออนุญาตไปทางพุ่น สูงเท่าไหร่คือแม่เพิ่นฮึ
บ่ได้วัดครับ
ร้อยสามสิบกว่าเนาะ
แม่นครับ
ร้อยสามสิบกว่านี่ลูกสาวเพิ่นมาแล้วพี่น้องนี่หน้าตาลูกสาวเพิ่นลูกสาวสวยเด้พี่น้องให้ลูกสาวงามๆพี่น้องลูกสาวเพิ่นโคมนี่เปิดเท่าไหร่ลูก สี่สิบห้าสองตัวเด้พี่น้องนี่ ลูกสาวงามต้นโตดีพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่นี่ นะเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องสี่สิบห้าสองตัวแม่ลูกนี่เบิ่งวงเขาแม่เพิ่นพี่น้อง สูงร้อยสามสิบ กว่าแน่นอนล่ะสามสิบบวกแน่นอน สี่สิบห้าเนาะเพิ่นมาจากไสลูก
จากโพชัยครับ
โพชัยร้อยเอ็ดเอาฝากเบอร์โทรลูก
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม สามหกสี่ สามหนึ่งสองเจ็ดแม่ลูกลูกแม่ งามงามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆลูกมันมานะครับผม อ่ะย่างมาต่อทางพี่พี่น้อง
เมื่อวานนี่แสนโทรมาบอกเราว่า
มาขออนุญาต
ซื้อควายมาจาก
ขออนุญาตครับ <laughs> ขออนุญาตครับผม
ตัวผู้นะควายเราเห็นไหม
เอ้า โอ้บ่โอ้เพิ่นฝากไว้โอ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 ้อ้าวโอ้ยหยังแม่ลูกบ่นี่
ผมบ่รู้ครับ
แม่ลูกบ่โอ้แม่ลูกแม่ลูกอ่ะบ่เป็นหยัง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อมาบ่ฮอดสามหมื่นมาตัวเรา
เพิ่นเพิ่น เพิ่นกำลังโซกันขออนุญาตครับผมแม่บ่
ตัวผู้ค่ะตัวผู้ลูกชายเก้าเจริญ
โอ้ยบักผูน้อยโอ้ลูกชายเจ้าเจริญเบิ่งหน้าเบิ่นพี่น้องหน้ารอพี่น้อง
หน้าหล่อหัวโหนก
หน้าหมอทองเนาะหน้าดีพี่น้อง
สองข้าง
นั่นขวัญสองข้างนี่เห็นบ่พี่น้องขวัญชัดเจนมากเลยแข้งขาดีดีพี่น้อง
ขาใหญ่ค่ะ
โอ้เพิ่นมีใบเกิดพร้อมเพิ่นมีเอกสารครบเลยดิพี่น้อง
เรียบร้อย
โอ้ลูกชาย
ชายเก้า
ก้าวเจริญพี่น้องลูกชายเก้าเจริญอยู่แปดเดือนเพิ่นว่า
ของว่าสาวเก้าหนึ่งดอกบ่แพง
สุดยอดเลย <laughs>
ลูกชายเก้าเจริญขาใหญ่
เนาะต้นโตดีขาใหญ่
ถ้าอ้วนมานี่โอ้ยบ่เว้าเลยแหละ
เออ
ควายเพิ่นหลายโตหนูนะ
เปิดเท่าไหร่บ้านนี้
สองหมื่นเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยราคาพี่น้อง
ไข่
เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายบ่อายผู้ใดเด้พี่น้องมันยังน้อยๆอยู่
ขาใหญ่แม่นค่ะควายน้อยแปด
เนาะ สายเก่าเจริญเพิ่นมีเอกสารครบยี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้อยู่เด้พี่น้อง เพิ่นมาจาก
อำเภอนาคูกาฬสินธุ์
นาคูกาฬสินธุ์พี่น้องเอาฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสี่สอง
หกสี่สอง
แปดเก้าเจ็ดหก
แปดเก้าเจ็ดหกพี่น้องสองเก่าได้บักผูน้อยสายเก่าเจริญพี่น้องเพิ่นมีใบ เกิดเอกสารครบต่อรองได้อีกเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง ครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งทางพี่โอ้ยบักผูน้อยสมงามจ้ะพี่น้อง ของผู้ใดน้อนี่พี่น้องขออนุญาตเพิ่นสามารถปวดแท้ อ่าพี่น้องผู้น้อย สุดยอด ขออนุญาตครับ ลูกชายผู้ใดฮึ
ลูกสั้นครับ
เจ้าสั้น
ครับผม
ฟ้าลูกชายเจ้าสั้นใหญ่ที่พี่น้องสูง สี่สิบได้บ่ร้อย
ร้อยสี่สิบตัวครับ
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะร้อยสี่สิบกว่าบวกลูกเจ้าสั้นพี่น้องแต่ว่าท่านเต็มปานใดขั้นเต็มมานี่เบิ่งบ่เป็นพี่น้องต้นโตแข้งขาพี่น้องเบิ่งเอาลูกชายเจ้าสั้นเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายได้หน้าตารอพี่น้องพูดอะ วงเขางามพี่น้องอุ้ยโยกใหญ่สูงแต่ว่าท่านเต็มเนาะขั้นเต็มมานี่อุ้ยเบิ่งบ่เป็นเลยขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเพิ่นว่า เปิดเท่าไหร่บัดนี้
เราไปหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายสายดังเลยพี่น้องเจ้าซันนี่สายดังพูดอ่ะ งาม หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้าฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งแปดสามสอง
หนึ่งแปดสามสอง
เก้าหกศูนย์
เก้าหกสี่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเพิ่นมาจาก
สวัสดีครับ
ทวัดบุรีร้อยเอ็ดเท่านี้พี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมาครับผม มาเบิ่งอีก สวัสดีครับ ขออนุญาต ท้องอยู่บ่ครับนี่ ท้องสองเดือนกว่าแล้วพี่น้องบุ้ยสีสันตนโตพี่น้องหน้าเพิ่นสวยพี่น้องสวยอีหลีเด้หน้าหมอท้องชัดเจนวงเขางามพี่น้องนี่เขาเอิ้นหน้าสวยพี่น้อง เบิ่งแข้งขา หน้าอกกว้างบักพร้าวสูงเท่าไหร่ฮึ ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะร้อยสามสิบห้าบวกตนโตท้องแล้วเด้พี่น้องนี่ ควายท้องแล้วเด้พี่น้องเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้อง พี่น้องเบิ่งควายงามสุดยอดเลยพี่น้อง เพิ่นท้องแล้วเด้พี่น้องใส่พอได้ไหวฮึ ใส่บิ๊กอุบลไว้โอ้ยบิ๊กอุบลนี่เคยเห็นโตจริงในพี่น้องงามบิ๊กอุบลนี่โตบักใหญ่พ่อบักใหญ่เชื่องเชื่อง งามนะครับผมพ่อพันธุ์ที่งามเลยบิ๊กอุบลเพิ่นใส่ไว้ เปิดเท่าไหร่ลูกบัดนี้ ห้าสิบห้าเด้พี่น้องนี่เบิ่งเต็มโตพี่น้อง ห้าสิบห้าควายตัวนี้พี่น้องแม่พันธุ์ตัวนี้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายบ่อายผู้ใดพี่น้องงามใส่บิ๊กอุบลไว้ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอาฝากเบอร์โทรในลูกบัด ศูนย์หกหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง ห้าสี่เก้าแปด อ่ะห้อยหยังฮึ ห้อยห้อยห้อยต่ำเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่ทางพุ่นร้อยเอ็ดห้อยต่ำร้อยเอ็ดพี่น้อง เพิ่นได้แม่ลูกบักใหญ่อยู่ทางพุ่นห้อยต่ำแต่ว่าตัวนี้ แม่ท้องใส่บิ๊กอุบลไว้ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับห้อยต่ำเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันมาครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักเลยพี่น้องมื้อนี้ ตลาดนัด บ้านหนองแกชมภูบุตรคึกคักพี่น้องมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศอ่ะพูดนะ เดี๋ยวค่อยทยอย พาพี่พาน้องไปชมเป็นรายตัว มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาตครับผม แม่หรือผู้ถามซะก่อน <laughs> แม่สาวหน่อยบุ้ยเบิ่งหน้าหมอท้องชัดเจนแข้งขาพี่น้องกล้องข้อชัดเจนตาแต้มแจ่มจำชัดเจนเลย สูงเท่าไหร่เหรอ ร้อยยี่สิบเก้าบืนใส่ร้อยสามสิบพี่น้องต้นโตดีดีพี่น้อง ต้นโตดีแข้งขาดี งามแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องลูกมีเรามีก่อเด้พี่น้องงามอยู่
ถ้าจะไปเป็นควายมุเจ้าน่ะซื้อเอาเนี่ย
พุทธถ่ายเพิ่นพี่น้องงามงามพี่น้อง
ไอ้เสีย
ถ่ายเพิ่นงาม เปิดเท่าไหร่เหรอ
ตัวนี้บ่ค่ะ
ครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นเพิ่นเปิดไว้สี่สิบเต็มพี่น้องแม่สาวหน่อยต้นโตดีสีสันดีงามเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้สบายเลย ห้อยอูละเอ็ดเนาะ
แม่น
อ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัด
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์
แปดสามสามเก้า
แปดสามสามเก้าแม่สาวหน่อยสี่สิบเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ต่อรองได้จักหน่อยเพิ่นว่าเนาะต่อรองจักหน่อยเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆมาเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง แม่สาวหน่อยงามของเพิ่นอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายคึกคักอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งคึกคักดี ครับผม อ้าวสิย่างไปจั่งใดน้อพี่น้องบ้านนี้ไปเห็นห้อยเสงอยู่เทิงๆพุ่นพุ่นน่ะเว้าว้อๆอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวสิคอยหาช่องทางไปพี่น้อง อ่า <laughs> พุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง ย่างยากทางนี้ <laughs> ขออนุญาตทางนี้แหน่จักหน่อย <laughs> โอ้ยพี่น้อง สวัสดีครับขออนุญาต แม่สาวน้อยเด้เนาะ แม่สาวน้อยโตน้อยๆพี่น้องแต่ว่าสีสันดี ตนโตดี แต่ว่ายังน้อยๆอยู่มาหน้าหม้อทองสวยคักพี่น้องเปิดเท่าใดคือซ้ำนี่
เก้าเก้า
เท่าใดก่อน
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันพี่น้อง สองหมื่นเก้าพันพี่น้องแม่สาวน้อยตนโตยาวอาลาดเลยพี่น้องสีสันดี งามไว้หน่อยตัวนี้พี่น้องเบิ่งเอา สองเก้าเพิ่นเปิดไว้ เพิ่นมาจากไสหึ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเฮาเนาะมาเบิ่งทางพี่อีกพี่น้องสวยเด้พี่น้อง หน้าตาอุ้ย เบิ่งพี่น้องมีขวัญอยู่หน้างามขวัญหลายพี่น้องเบิ่งขวัญ ถ้าครบเก้าขวัญนี่สุดยอดเพิ่นว่าแม่สาวน้อยงามอยู่เด้พี่น้องสองเก้าเพิ่นเปิดไว้ ขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
ศูนย์หก
ศูนย์หยังกะ
ศูนย์เก้าสามห้าสามแปด
ศูนย์เก้าสาม ห้าสามแปด
สามแปด
ศูนย์สามแปด
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
ศูนย์หกสามแปด
ศูนย์หกสามแปดพี่น้องอ๋อผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่สาวน้อย งามๆพี่น้องสองเก้าเพิ่นเปิดไว้อ้าวขอบคุณหลายๆครับผมมันมาครับผม อย่างก็ไปทางพี่พี่น้อง เป็นจังไดน้อสิไปทางพุ่นได้บาดนี้ไฟแน่นนี่พี่น้อง <laughs> โอ้อ่ะ <laughs> สิไปไสพ่อเสง
โอ้ยสิไปหาขายกล้วยครับ
โอ้ยเอ้ามาขออนุญาตทายข้าวเดียว
ครับไทยจ้าครับ
โอ้ยเนาะเปิดเท่าไหร่โคมนี่
โอ้ยตายกันที่บ้านเมียงเปิดที่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดสองตัว
ครับ
สองตัวสี่สิบเจ็ดพอเสงได้ยินแต่เสียงเพิ่นมื้อนี้เพิ่นจูงมา แม่ลูกแม่
ครับลูกเถอะครับลูกเถอะ
สี่สิบเจ็ดโอ้ยลูกเถิก <laughs> ลูกเถิกแต่ว่าตนโตดีดีลูกของลูกสายพ่อเสงเอ้าเอ้าสี่สิบเจ็ดเนาะพ่อเสงเนาะเอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ครับ ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับ
เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดสี่สิบเจ็ดได้แม่ลูกลูกปู่พี่น้องตนโตดีสูงร้อยสามสิบบวกได้อยู่ตนโตดีนี่ของพ่อเสงพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ นะงามอยู่ ลูกไส้ลูกไส้ก็งามของพ่อเสง กำลังว่าสิย่างไปหา <laughs> งามอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อยเสงได้พ่อเสงได้ เทวดาสนามเพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้องงามอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันๆครับผม อ่ะย่างมาทางพี่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางพี่ อ่ะบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่โอ้ ของผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านหยุดได้จังไดมาแม่ลูกอยู่บ่ นั่นบ่ ลูกชายหรือลูกสาว โอ้ลูกสาวดิพี่น้องแม่บ้านๆเนาะแต่ว่าลูกสาวงาม ลูกสาวขาวจอนพรพี่น้องเบิ่งที่ พูดอ่ะโอ้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องตนโตดีหน้าตาดีนี่ลูกสาวเพิ่นพี่น้องการใจลูกของแม่บ้านๆแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้อง นี่ ลูกสาวเพิ่น เปิดเท่าไหร่โคมนี่ สี่สิบเก้าสองตัวแม่เพิ่นบนท้องแล้วบ่
แม่มันเขาก็สมแล้วล่ะแต่ว่ามันมัน
โอ้ผสมแล้วเอาไปรุ่นเอา ซื้อสองได้สามพี่น้องเอาไปรุ่นเอาแม่บ้านๆตะวันใจลูกพี่น้องเบิ่งผลงานเพิ่นสี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้เด้ โอ้ยลูกแม่ ในท้องเพิ่นเอาไปรุ่นอีก โอเคเลยผู้ใหญ่บ้าน อ่ะ ฝากเบอร์โทร ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งห้า
ศูนย์สองหนึ่งห้าผู้ใหญ่บ้านหยุดบ้านหนองสวง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเพิ่นได้แม่ลูกลูกแม่งามงามมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องสี่สิบ เก้าเพิ่นฝากเปิดไว้ แม่นี่เอาไปรุ่นอีกเนาะเอาไปรุ่นอีกอาจจะได้ทองอีกโอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม
เป็นแมว
โอ้ยพี่น้องเบิ่งทางพี่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคือคัก สวัสดีครับขออนุญาต อันแม่ลูกกันอยู่บ่ครับหรือมาคนละทาง
แม่ลูกครับ
แม่ลูก เพิ่นเลี้ยงยังไงมาโพดให้พี่น้องต้นโตอุ้ยแม่ก็อ้วนลูกก็อ้วนลูกสาวเพิ่นสวยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งที่ล่ะลูกสาวเพิ่นหน้าสวยแต่ว่าเพิ่นบ่ทันล้างบ่ได้ขัดสีชวีวันซื่อๆโอ้ออกจากคอกกลับมาเลยคันขัดสีชวีวันออกโอ้ยเบิ่งบ่เป็นได้ตัวนี้งามต้นโตเพิ่นดีพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นหน้าอกกว้างไหล่กว้างแม่เพิ่นคือกันพี่น้องแม่เพิ่นก็หน้าอกกว้างเพิ่นเปิดเป็นโตบ่หรือโคม
โอ้ครับ
โคมเปิดเป็นโคมโคมนี่เท่าไหร่
ห้าสิบห้าครับ
ว้าย ว้ายพี่น้องราคาควายห้าสิบห้าที่พี่น้องนี่สองโตโคมนี่ลูกสาวแม่เพิ่น โอ้ยห้าสิบห้าสีสันดีดีเด้พี่น้อง เว้าง่ายว่าหนังนี่สีชมพูเด้แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ล้างออกซื่อๆเนาะสีชมพูเด้พี่น้องนี่ แม่เพิ่นคือกันเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้สองตัวเนี่ย ขออนุญาตขออนุญาต หางมันฟาด <laughs> โอ้ขออนุญาตด้วยพี่น้องขอโทษขออภัย เครื่องมือหาง หางควายฟาดพี่น้องอ้าวมาต่อพี่น้อง อ่ะต่อเนาะพี่น้องเนาะ หางควายฟาดเครื่องมือ นะขอขอโทษขออภัยพี่น้อง ขอขอโทษขออภัยนิดนึงครับเดียวพี่น้อง อ้าวมาแล้วพี่น้องนี่แม่ลูกลูกแม่ ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้สองห้าสิบเก้าเนาะ หรือหาเท่าใดก่อนเว้ยหาหาเท่าต้องไปขึ้นให้เพิ่นสองโตมันใหญ่หลายพี่น้องเพิ่นมาจากไสฮือ
จากศิลาราชครับ
ศิลาลาดศรีสะเกษป้าดโทษพี่น้อง ราศีสไลด์เพิ่นได้มาแม่ลูกลูกงามแม่บักใหญ่ ลูกบ่แม่นน้อยเด้พี่น้องห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เอ้าฝากเบอร์โทรนี่ครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ด
แปดแปดเก้าเจ็ด
แปดแปดเก้าเจ็ดย่านควายทั้งหลังซะเนี่ยนี้ ซื้อได้ซ้ำขอได้ผมบอกเลยพี่น้องคู่นี่โคมนี่ มันใหญ่งาม ลูกสาวเพิ่นออกจากคอกกันมาเลยว่าสั่นคันมีเวลาล่างนี่โอ้ยเนื้อหนังนี่เบิ่งบ่เป็นพี่น้องอีหลีเด้นี่เนื้อสีชมพูอองตองเลยพี่น้องห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ โอ้ย อันต่อได้แน่อยู่วะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ได้แน่จะต่อหลายเดี๋ยวมันใหญ่แหละผมว่าอีหลีเด้เอ้าขอบคุณหลายๆมานครับผมอ่ะมือหันนี่เครื่องมือขัดของพี่น้องหางควายเพิ่นฝาดอ่ะไปไปลูกไป อ่าต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะเครื่องมือมันขัดของเอ้าบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก ก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ครบทุกโตแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรให้พ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ อัปเดตราคางัวราคาควายกับของอยู่คอกอยู่ฟาร์มหรือผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นได้ก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออ่าสอบถามรายละเอียดดีๆนะครับผมอ่ะบ้านสมหวังชาแนลคงสิพลาพี่ลาน้อง อ่าสำหรับมื้อนี้พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันอ่าสวัสดีครับ